เราจะได้กับมาได้
คุณพ่อเชื่อไหมเชื่อ
ไอ้ ไอ้เตงบักเตงมันคือว่าขึ้นมาให้คนเลยเนี่ย
ผมซื้อหวยไม่เคยเกินหนึ่งพันเลยซื้อเกินหนึ่งพันผมจะแทบเป็นอะไร
มาทำไมสิผ้าคาดว่าเร็วๆไอ้ที่ไล่
แต่งวดที่ไม่ถูกเชื่อไหมคุณพ่อ ผมซื้อแสนสี่
ไอ้ที่ต้อยสร้อยจูขึ้นมาทำไม
แล้วผมก็จมจากนั้นมา
พามานำหาไอ้จันมันจะเป็นไปรีอยู่ไสซุ่มเนี่ย
ผมรู้ว่าปู่จะบังคับให้ผมไปบวช
สงสัยไปหากอกหลงเรียนอยู่
ได้ยินเสียงวอนว่า ว่าวันชาย มาคือผัวเก่า เสียงอ่อยอีนี่เป็นผู้เมียผู้ใดมาอ่อยอินเลย
พี่จ๋า พี่จานจำเมียบ่ได้บ่พี่จ๋า
ได้ยินเสียงอินอ่อย อินอ่อย ทางใต้ตะลุม
ไอ้จอยมาบอกซอยเพิ่นเที่ยงเลยเนี่ย
แม่นผู้ใดเนาะมาบอกน้ำพันแท่งอยู่
เบิ่งไปมา สั่งมาคือเมียเขา ผู้เรามี บุตรตามาเกิดห่วง แต่หลายปี บ่เคยได้อยู่ร่วมป่านนี้ จังค่อยเห็นดีน้อง เฮ้ย นี่น้อ
ป้าไอ้จอยเทวดา
ง
ไอ้เตงก็ไอ้ไอ้ไอ้จอย
เทวดาวัดสายเหลี่ยมโยกโยกอยู่แท้
ไอ้จอยครับ ไอ้จอยกับยายไล่มานี่
ขันว่าเมียเก่า
โอ้ยข่อยเริ่มบวชเดี๋ยวนี้
อันจำได้บ่เนี่ยแม่ได้จานมันบ่กูสู้จักนะมึง
แม่นอยู่แม่นอยู่บ่
แม่ได้จานมันบ่เนี่ย
เอามันแม่นอยู่บ่
แม่นจานมันแต่ว่าพระเจ้าเป็นไผ
ไอ้เตียงกับไอ้จอยนี่นะ
คือสิจำบ่ได้
แต่ว่าเมียผู้ขาแต่จะสัตว์โตตั้งแต่กี้มันคือจังบ่อ้วนอยู่สิ
โอ้ย พันแพงน่ะกินอาหารสมบูรณ์
เกิดมาศาสตร์ไม่ได้กินนมตาหมี
พันแพงสำบายดีเนาะ
ไม่แม่
วันนี้มานำหาผัวเก่าสู่เก่าผัวรัก มานี่มานี่สิบอกให้ฟัง
แล้วก็เมียผู้ขาก็อายุบ่น้อยเป็นสี่
เออแม่อยู่ดอกบ่น้อยดอก
นี่อายุยังหน่อยอยู่ได้นี่
เดี๋ยวนี้เด็กน้อย เกิดชาติใหม่เนาะ อืมตะกี้นางบันเพงเกิดชาติใหม่ ก็สิได้เตรียมอยู่อย่าฝ่าเด้ออ่านรายการกันค่ะขอบคุณหลายคุณแม่เด้อ คุณแม่ปัทมาวาไรตี้นะคะ
ครับ
แต่สมมุตินางตามท้องเรื่องคือสื่อดอกนางเอกเขาผู้งามอยู่
ขอบคุณแม่ฝันด้วยนะครับ
นะคะสวัสดีโอ้ย
ค่ะ
อันอันนี้เอเตงเอเตงกับไอ้จอย
เตงค่ะเตง จนว่าข่อยเริ่มบน
พอ มองไปเห็นหน้า หัวของนางได้ตา
เออจะเป็นบอกไปทัวร์หลายพันแท่ง
จะได้จังวางสัก
จะนี่เป็นอภรณ์แล้ว
เอาติอุ้ยอ่ำพ่อน
ป้าเป็นตาอ่อนซ้อน บ่าวพี่ชายข้างไงเถอะ โถโถนั่นบ่เลือก
ไปคีย์บอร์ดครับ
เบียร์ได้กินเราไส้สูง
ใช่เอ่ยใช่จำน้องได้บ่ หรือพี่บัวคิดพอว่านังน้องแม่นผู้ใด
บ่จักแล้ว
แต่นั้นตายจากอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว ยมพระบาทเอาโศกของพ่อน้องได้แก่ โลก นรกปงเป็นไฟกุมสุมกายจนใส่เปื่อย ทั้งลงหม้อน้ำอ่อนกาแห้งนั่นแก่โลก เป็นพ่อบุญของอายทำบุญได้เผยแผ่ อุทิศสายานนำถึงเขาหอดเยนะ จังได้มงที่ไอายมาเกิดเป็นมนุษย์แสนที่อำพรคิดห่วงขานิ่งน้ำอาย จังได้กายพวกเขาผ่าน พวกเขาเตือนเอ้ยหลอดปากปองพี่เอ้ย
บอกไปว่ามากก็คือจังเมียผู้ขาอีหลี
ย้อนว่าคิดหอดเอ้ยพันหัวเขา เราอีนา เอ้ย
บอกไปว่ามาเนี่ย จักสิสง เอาเสียงลำสัมพันธ์ต่อ ย่อมือตรงวงฟางเขียว ผู้ชา เจ้า ผู้สมเด็จ เอ นี่น้อง อี อีไม่เหนื่อยด้วย ออ่าง
ออาออา เอา วันนี้อภรณ์สิได้ไปกับอาจารย์มันแล้วได้ไปรอไอ้ไอ้ไอ้อาจารย์มันสิกแล้วแล้วบ่ได้ไปบวชเป็นพระแล้วแล้วบวชเป็นชี แล้วบวชเป็นชี แล้วบวชเป็นชีพระขาว อาจารย์
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จะกี่เดือน